วนรอบแถวที่4มา จนถึงลายสุดท้ายนะคะเดี๋ยวให้ดูลายสุดท้าย ก่อนเชื่อมต่องานนะคะ ห่วงแรกนะคะโซ่3แล้วก็ถัก X ห่วงที่2ห่วงที่3ห่วงที่4ห่วงที่5นะคะโซ่1พันหัวเข็มแล้วก็ ขึ้นลงจุด เริ่มต้นงานนะคะขึ้นหลัก เนี่ยนะคะเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อย ต่องานแถวที่5ค่ะโซ่1แล้วก็ขึ้นหลักลงที่จุดเดิม2หลักนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่ 1x ค่ะจุดเริ่มต้นงานก็จะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ เลื่อน marker มาติดไว้ ตรงนี้ ค่ะ จุดเริ่มต้นงานตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ไป โซ่3ค่ะ ถัก X นะคะเสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม ดึงไหมขึ้นมา3ครั้งนะคะ ปลด แล้วก็โซ่3 X ที่ห่วง โซ่3นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ดึงไหมขึ้นมา3ครั้ง ปลดทีเดียวเสร็จแล้วก็โซ่3 X ลงไปก่อนในห่วงเดิมนะคะ แล้วโซ่3พันหัวเข็มค่ะขึ้นหลักที่3ปลดทีเดียวแล้วก็ X ไปที่ห่วงถัดไป โซ่3นะคะแล้วก็ X ค่ะ ค่ะต่อลาย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวคั่นลายค่ะโซ่1แล้วพันหัวเข็มขึ้นตัวคั่นลาย2หลักค่ะ โซ่1 x นะคะ เสร็จแล้วโซ่3ค่ะ ห่วงที่1แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ดึงไหมขึ้นมา3ครั้งในห่วงนี้นะคะ แล้วก็ปลดทีเดียว โซ่3 X ลงมาตรงนี้ ขึ้นโซ่3พันหัวเข็มค่ะ ขึ้นหลักขึ้นมา ดึงขึ้นมา3ครั้งเลยนะคะ ปลดทีเดียว เสร็จแล้วก็โซ่3 X ลงไปในห่วง โซ่3ค่ะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม ดึงไหมขึ้นมา3ครั้ง ปลดทีเดียวแล้วก็ X ไว้ที่ห่วงถัดไป ต่อไปก็โซ่3นะคะ X ตรงนี้ โซ่1แล้วก็พันหัวเข็มขึ้นตัวขั้นลาย 2หลักนะคะ แล้วก็โซ่1 X ที่ห่วงถัดไป เนี่ยค่ะ ได้2ลาย ถักเพิ่มความยาวแล้วก็มาจบที่แถวแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สวยเหมือนกันค่ะ ไม่เก็บงานก็ได้นะคะ งานแบบนี้ก็สวย ต่ออีกหนึ่งลายนะคะ ค่ะโซ่3เสร็จแล้วก็ X ค่ะ ห่วงแรก แล้วพันหัวเข็มค่ะ ดึงไหมขึ้นมา3ครั้งที่ห่วงนี้นะคะ เสร็จแล้วปลดทีเดียว โซ่3 X ลงที่ห่วงเดิมก่อน โซ่3เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ดึงไหมขึ้นมา3ครั้ง ปลดทีเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่3 X ลงไปในห่วง โซ่3ขึ้นมาอีกที พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา3ครั้ง ปลดทีเดียวแล้วก็ X ลงมาตรงนี้ค่ะที่ห่วงถัดมา โซ่3นะคะ X ที่ห่วง แล้วก็โซ่1พันหัวเข็มค่ะ ขึ้น2หลัก โซ่1 X ที่ห่วงถัดไป ค่ะนี่แถวที่5นะคะ วนรอบงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจบงานที่แถวที่6นะคะ หลังจากนั้นก็ถักเพิ่มความยาว ค่ะ 1ลายจะมี6แถวนะคะ ตอนนี้เราถึงแถวที่5แล้ว ถักวนได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาต่อแถวที่6ค่ะ